ภาวะซึมเศร้าความเหงาหรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเยอะที่สุดก็คือในช่วงหน้าฝนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขเกษียณค่ะ อยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
สุขเกษียณครับ
ค่ะ
ทุกคนครับนี่คลิปนี้ออนในหน้าฝนแล้วเราก็นำสาระที่เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหน้าฝนที่เป็นโรคต่างๆการดูแลต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการดูแลทางร่างกายครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในหน้าฝนนั่นก็คือเรื่องของทางจิตใจครับเพราะว่าภาวะซึมเศร้าความเหงาหรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเยอะที่สุดก็คือในช่วงหน้าฝนครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยนิดนึงดีกว่าเรื่องของการดูแลจิตใจ
เป็น ค่ะ
ในช่วงหน้าฝนครับ
บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นวัยรุ่น ก็บอกว่าเป็นช่วงที่แบบฝนตกทีไรรู้สึกเหงาเหงาอยากเปิดเพลงฟังดูซีรีส์และห่มผ้า
นั่นคือวัยรุ่น
เคยได้ยิน วัยรุ่นใช่ไหมคะ แต่ว่าแปลกไหมคะพอฝนตกแสงเปลี่ยนไป
ครับ
นะว่ามี feel รู้สึกไหมวันนี้ฉันอยากฟังเพลงอกหักจู่ๆมันก็รู้สึก feeling ทั้งๆที่ก็ไม่ได้อกหักอะไรเงี้ยมีไหมบ้างไหมคะ
กับผู้ชายที่ไม่เคยอกหักอย่างนักว่าเนี่ยอารมณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นน้อยหน่อยนี่
อืม
มีมันก็ต้องมีมั่งที่เรารู้สึกว่ามันดูเศร้าอ่ะคือบรรยากาศมันเศร้าแล้วอ่ะเติมเต็มอะไรบางอย่างก็นึกถึงเวลาแบบนั้นนี่
มี ด้วยแสงด้วยบรรยากาศด้วยทำให้บางคนรู้สึกเหงาแล้วก็เศร้าขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว
ประเด็นในการพูดคุยกันวันนี้จะเป็นเรื่องของการดูแลจิตใจในช่วงหน้าฝนครับแน่นอนเดี๋ยววันนี้นะว่าจะถอดมาเป็นประเด็นประเด็นแล้วเราพูดคุยกันไม่มีถูกไม่มีผิดนะได้ทุกคนเห็นต่างได้ฉะนั้นขออนุญาตเริ่มเลยครับทำไมช่วงหน้าฝนเนี่ยถึงทำให้เรารู้สึกเศร้าครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าปกติเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะก็ต่อเมื่อที่เห็นแสงแดดเอาแล้วนะแสงแดด
ใช่ครับ Sunshine
ใช่สว่างสวายรู้สึกกระปี้กระเป๋าถึงแม้จะร้อนบ้างแต่มันรู้สึกถึงการเริ่มต้นในวันวันนั้นใสอย่างสดชื่นถ้าเช้าวันไหนสำหรับมนุษย์ทำงานตอนเช้าฝนตกโอ้โหไม่อยากไปทำงานนอนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นสำหรับผู้สูงวัยนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จะออกไปไหนก็ลำบากจะทำอะไรก็ดูมืดๆหลัวๆทำให้เรารู้สึก
ครับ อือฮึ ครับ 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 อือฮึ ครับ รู้สึกไปตามนั้น
ไปตามนั้นได้
พี่ว่านเสริมอีกหนึ่งประเด็นก็คือประเด็นเรื่องของสื่อและก็มีเดียครับจริงๆมันเป็นทฤษฎีในการผลิตมีเดียผลิตภาพยนตร์ผลิตซีรีส์ละครมาตั้งแต่โบราณละเขาใช้ภาษาเหล่านี้ในการเล่าซึ่งเราก็เสพมาโดยที่ยกตัวอย่างเช่นภาษาภาพพวกนี้ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะในยุคที่ทีวียังถูกใช้งานนะ
ค่ะ ภาษาภาพ ค่ะ
เพลงเศร้าเหงาๆเนี่ยพอเพลงเศร้าๆฝนก็จะตกมันเป็น perception ที่คนเนี่ยรู้สึกไปทันทีว่าเห็นฝนตกก็จะเศร้าในภาพยนตร์ก็เหมือนกันครับฉากที่ตัวละครของเราจะต้องสื่ออารมณ์เศร้าๆเนี่ยนั่งรอรถฝนตกซึ่งพอเราเสพสื่อบ่อยๆเข้าเราก็จะคล้อยตามฉะนั้นบางทีเนี่ยพอเราเห็นฝนตกบรรยากาศมืดๆเนี่ยมันก็รู้สึกเศร้าซึ่งตรงกันข้าม meaning ในการ sunshine แสงแดดก็จะเป็น
แสงมาความ
จุดเริ่มต้นความสดใสฉะนั้นพอเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตเราเราถึงรู้สึกตามอารมณ์จากสิ่งที่เราเสพมาในสื่อด้วยครับ
ก็ถ้าสมมติใคร ที่ต้องอยู่บ้านในช่วงเวลานั้นคนเดียวหรือว่ายังเราอยู่วัยเกษียณแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยจิ๊บเชื่อว่ามีหลายบ้านนะคะที่อยู่กันคุณลุงคุณป้าสองท่านพอมันเกิดบรรยากาศเหล่านี้เข้ามาร่วมเนี่ยก็อาจจะต้องทำอะไรสัก
อือฮึ ครับ
something หรือรู้เท่าทันว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
กำลังจะ ประเด็นที่สองครับพอเรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีเคล็ดลับไหมครับเคล็ดลับในการดูแลตัวเองในช่วงที่กำลังจะเหงาในช่วงฝนตก
ค่ะเป็นช่วงเวลาที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเปิดเพลงแต่ทีนี้ของเพลงก็ต้องมีจังหวะ rhythm ที่มันดูใสขึ้นมาบ้างเดี๋ยวนี้เนี่ยจังหวะเพลงหลายๆอย่างเนี่ยเยอะมากนะคะน้องว่านเคยได้ยินไหมสุนทราภรณ์เป็นเพลงที่ไม่ได้ชวนเศร้าลองกลับไปฟังดู
ครับ อืม เดี๋ยวกลับไปหา YouTube ดู
ด้วยโทนเสียงด้วยเครื่องดนตรีที่เอามาเล่นนะคะมันเหมาะมากเลยกับช่วงเวลาฝนตก
ฝนตกนวันเปิด4EVE เลยยุคนวัน
เต้นไปด้วยเต้นกับลูกสาว
<laughs> เต้นไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวสักพักนึงอาจจะเห็นนะว่าแบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเจ้า ต้องเต้นนะกับลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วตัวจังหวะเพลงอะค่ะส่วนสำคัญ
นั้น คุณจิ๊บก็เลยบอกว่าเปิดเพลงเสร็จแล้วก็ให้ขยับตัวตามไปด้วย
ถ้าเราเห็นในซีรีส์ต่างประเทศหรือว่าหนังต่างประเทศเปิดเพลงจังหวะที่มันมีริทึมหน่อยนึงนะคะเขาก็จะชวนขยับนะคะถ้าอยู่กันสองคนก็โรแมนติกเลย
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ลองเต้นรำถ้าเป็นบ้านเราก็ดูจะเคอะเขินหน่อยแต่อย่างน้อยให้เสียงเพลงคลอไปก็จะช่วยทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันไม่เงียบและดูเหงาจนเกินไป
อ่าฮะ หรือไม่ทุกคนก็ลองหาเครื่องดื่มอุ่นๆมาลองจิบระหว่างที่ฝนตก
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เป็นนมอุ่นๆนะคะโอวัลตินช็อกโกแลตหรือว่าเป็นพวกชาคาโมไมล์
ช็อกโกแลต สาเกอันนี้ไม่ได้นะทุกคนอย่าเพิ่งให้มื้อเย็นก่อน <laughs> ครับ
ค่ะเหล่านี้นะคะจะช่วยเบาอารมณ์คลายอารมณ์ได้เปิดเพลงร้องเพลงคลอไปเบาๆแทนที่เราไม่รู้จะคุยกับใครก็ร้องเพลงออกเสียงออกมาโอ้ยิ่งอยู่คนเดียวจะร้องจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ได้นะคะ
ครับ อืม เมื่อกี้คุณจิ๊บไม่รู้จะคุยแต่ถ้ารู้ว่าจะคุยกับใครช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากเลย
เราไม่ได้ทำอะไร
ใช่ถ้าคนเหงาได้คุยกันบางทีมันก็จะมีเรื่องคุยกันที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาเหงาไปได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ว่างเขาก็ว่างลองวิดีโอคอลหรือว่ายกหูหากันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ถามไถ่ว่าวันนี้ฝั่งนู้นฝนตกไหมฝั่งนี้ฝนตกอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ฝนที่ตกทางโน้นอ๋อไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่ต้องรอ ด้วยเพลงด้วยอะไรมันมามาก
อ่าฮะ นั้นพอโทรไปคุยเสร็จแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะดูแลตัวเองด้วยในช่วงนั้นในการฝึกสมาธิครับ
ค่ะ
ทำความเข้าใจกับตัวเองรู้ทันเหตุการณ์ฝึกสมาธิฝึกตนไปในช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยากจะแนะนำครับ
ก็จะมีเดี๋ยวนี้เปิดเข้าไปใน YouTube นะคะเขาจะเรียกว่า
ครับ
sound bath หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเคยเห็นเริ่มมีการใช้ขันทิเบตมาทำเป็นเสียง
อือฮึครับ
sound ต่างๆนะคะบางกลุ่มเนี่ยเขามาทำเป็นเหมือนกับว่าฝึกสมาธิ
ครับ ครับ
จะมีช่วงเวลาประมาณ15นาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
ไม่ต้องเป็นนั่งแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็คือนั่งอย่างสงบแล้วก็ฟังเสียง
อืม
sound bath ไปด้วยคลอเสียงฝนไปด้วยสำรวจความรู้สึกความคิดแล้วก็จิตใจของเราในช่วงณเวลานั้นคือการตามทันความรู้สึกของตัว
ครับ ครับโอเคคุณผู้ชมล่ะครับมีวิธีในการอยู่กับหน้าฝนอย่างไร คอมเมนต์บอกพวกเราทีเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะจะผ่านหน้าฝนผ่านความเหงาผ่านความรู้สึกนี้ได้อย่างไรเราจะได้มีแบบไอเดียในการมาแชร์ทุกคนต่ออีกทีเนาะ
เคล็ดลับบางคนหาอะไรทำทำขนม
ใช่
นู่นนี่นั่นเดี๋ยวพอฝนหยุดตกแล้วเอาไปแจกก็มีเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะเอามาแชร์กันได้แล้วก็เผื่อเราจะได้มีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวให้กับเพื่อนๆที่ติดตามรายการไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับผมอยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
สุขเกษียณค่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ